สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็คือจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ อะไรเอ่ย เพื่อนๆรู้ไหมเพื่อนๆรู้ไหม The Secret of the Self ค่ะ คือความลับของตัวเราเองนี่เองเนาะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าคนเราเนี่ย มีความลับมากมายเลยเนาะ ในแบบว่าของตัวมันเองเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เราจะมาพูดให้เพื่อนๆฟังถึงความลับของเราดีกว่า ความลับอันแรกของเราคือรักตัวเองค่ะ เพื่อนๆคือบางครั้งเนี่ย มีนายฝรั่งคนหนึ่งนะ เป็นนายอิตาลี เขาเคยบอกว่าคำว่ารักตัวเองเนี่ย ไม่ใช่ว่าทำแบบ เราเอาแต่ใจตัวเองอะเพื่อนๆ แต่ความรักตัวเองมันคือความรักที่เกิดจากความเมตตา เมตตาตัวเอง เราเมตตาอยากจะให้ตัวเราได้ดี อยากจะให้คนอื่นได้ดี อยากจะให้ตัวเองได้ดี คือหมายถึงว่าเราทำยังไงให้ตัวเราเนี่ยได้ดีอยู่ในทุกๆวัน เราทำยังไงให้ตัวเราเนี่ยไม่ทำร้ายคนอื่น เนี่ยค่ะ คือการรักตัวเองอย่างแท้จริง ถัดไปนะคะ คือการรู้จักตัวเอง จริงๆแล้วคือการรู้จักตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากนะ เพราะส่วนใหญ่คนไม่ค่อยยอมรับตัวเองหรอก แล้วก็ไม่ค่อยรู้จัก อยากจะรู้จักตัวเองเท่าไหร่ คนอยากจะรู้จักคนอื่นทั้งโลกเลย แต่ไม่อยากรู้จักตัวเอง เพราะเรารู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยเราเบื่อ เรารู้สึกเหมือนกับมันไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่สิ่งที่เราแบบอยากจะรู้จัก แต่จริงๆแล้วการรู้จักตัวเองมันเป็นสิ่งสำคัญนะ ถ้าเมื่อที่เรารู้จักตัวเองว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีความแบบไหน มีสิ่งแบบไหน มันก็จะทำให้เราอะสามารถที่จะยอมรับ และก็แก้ไขปรับปรุงเราให้ดีขึ้นได้ ถัดไปคือการเคารพตัวเอง ความเคารพตัวเองอะมันเป็นสิ่งง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ใครๆก็พูดได้ว่าเราเคารพตัวเราเอง แต่จริงๆแล้วคนละ199เนี่ยมักจะเคารพตัวเอง มักจะไม่เคารพตัวเอง เพราะว่าเรามักจะชอบหลงลืมตัวเราเองว่าเฮ้ย คือตัวเราอะเป็นคนแบบไหน ตัวเราเป็นคนอย่างไร ตัวเรามียังไง ตัวเรามีอะไรไหม ตัวเราเป็นยังไง เราไม่ค่อยเคารพตัวเราเองหรอกค่ะ เช่นเดียวกับเราไม่ค่อยเคารพความคิดของตัวเราเอง บางครั้งเราเนี่ยเราจะชอบแบบเฮ้ยสับสนว่าสิ่งที่เราคิดมันถูกไหม สิ่งที่เราเป็นมันถูกไหม สิ่งที่เราทำมันถูกไหม แต่ในความจริงแล้วอะ ถ้าเมื่อที่เราเคารพตัวเองอะ มันก็จะทำให้เราแบบว่ารู้ว่าแบบเราควรแก้ไขปรับปรุงตัวเองยังไง ต่อไปคือเราควรแก้ self correct ก็คือแก้ไขตัวเอง ก็คือการแก้อย่างที่มนบอกค่ะ พอเราเคารพตัวเองแล้ว เรายอมรับตัวเอง เรารู้จักตัวเอง เราก็จะแก้ไขปรับปรุงตัวเองในทางที่ดีได้ self motivate ก็คือว่าการแบบสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง บางครั้งเนี่ยชีวิตของเรามันก็ล้มเหลว ชีวิตของเรามันก็แบบ ทุกข์ สาหัส ชีวิตของเรามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวัง แต่เมื่อไรที่เรามีการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราในทุกๆวันว่า เฮ้ย วันนี้เราตื่นขึ้นมานะ เราจะมาทำแบบนี้ เพื่อให้ชีวิตของเราดีขึ้น เราจะมาปรับปรุงชีวิตของเรา เราจะมาแก้ไข แล้วมันจะมาทำสิ่งที่มันดีขึ้นกว่าเดิมแบบให้ดีขึ้นมากขึ้นกว่าเดิม อันนี้มันคือการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ ความไว้วางใจ เราจะต้องสร้างความไว้วางใจให้กับตัวเราเอง คืออย่างเช่นว่า ถ้าเราไม่ไว้ใจตัวเราเอง แล้วใครจะไว้ใจเรา อันนี้มันคือเรื่องสำคัญนะเพื่อนๆ เราจะต้องไว้ใจตัวเราเองก่อนว่าเฮ้ยตัวเราอะ น่าไว้ใจแค่ไหน เราจะต้องสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับตัวเราเองก่อน เพื่อที่คนอื่นเขาจะได้ไว้ใจเราได้ นะคะ และสุดท้ายก็คือการ สั่งสอนตัวเราเอง อย่างที่มนบอกคือเมื่อไรที่เราสั่งสอนตัวเราเองได้ เมื่อนั้นคือชีวิตของเรามันก็จะค่อยๆดีขึ้น แต่ถ้าเรายังไม่กล้าที่จะสั่งสอนตัวเราเอง เรายังไม่กล้าที่เราจะแบบก้าวข้ามผ่านความกลัวที่จะมาสั่งสอนตัวเราเองเนี่ย ไม่มีทางที่ชีวิตของเราจะดีขึ้น ชีวิตของเรามันจะดีขึ้นได้ก็ต่อเมื่อตัวของเราเองรู้ตัวของเราเองว่ามันดีหรือมันไม่ดีอย่างไร แล้วเราก็ค่อยๆปรับปรุงแก้ไข สั่งสอนตัวเราเองงั้นให้มันค่อยๆดีขึ้น นี่คือทั้งหมดค่ะ ที่มนต้องการที่อยากจะพูดให้เพื่อนๆทุกคนฟังนะคะ อย่างนั้นวันนี้แล้วมนก็ขออนุญาตบายบายก่อนนะคะ